สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีคอนเทนต์ใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลองทำ ASMR นะคะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าแม่เราเนี่ยขายปลากรอบอยู่นะคะทุกคน ชื่อร้านว่า hongfahplakrob ก็ไปตามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะ IG ไว้ตรงนี้เลยนะคะทุกคน โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาทำ ASMR ลองดูนะคะ
คือเราต้องบอกก่อนว่าเราอะไม่มีไมโครโฟนก็อาจจะแบบไม่เสียงกรุบๆแบบเหมือนแบบยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีทรัพยากรพอที่จะทำแบบนั้น นี่ก็แบบจะเป็น ASMR แรกแล้วก็จะเป็น ASMR สุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนก็ไปลองติดตามกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาปลากรอบขึ้นมาให้ดูนะคะ
โอเคทุกคนก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแพ็กเกจปลากรอบของเราเองแช่ถ้าซื้อไปเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้ให้นะคะ เป็นโลโก้ร้านของเราออกแบบโดยน้องของขวัญนั่นเองนะคะ จะแปะทวิตไว้ให้นะคะ ทุกคนก็ไปตามได้น้องว่ารูปสวยมากจริงๆ ส่วนโลโก้เนี่ยคือเราเป็นคนออกแบบเองแล้วจะแปะไว้ให้ตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราจะมาทำ ASMR ทุกคน ลองดูว่าจะบงไหมนะคะ ว่ามันจะปังหรือมันจะพังกันแน่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลากรอบ3รส
หนักทั้งหมด 100 กรัมนะคะ ถุงละ 50 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทัก IG นี้ไปได้นะคะ hongfahplakrob นะคะ ก็สามารถสั่งได้เลย มี 2 แบบนะคะ อันนี้เป็นแบบธรรมดาก็คือมีปลากรอบอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยมีแบบมีถั่วด้วย แล้วก็เป็นถั่วลันเตาอบกรอบนะคะ แล้วก็มีแบบพวกกระเทียม พวกแบบใบมะกรูดต่างๆนานาอยู่ในถุงนั่นเองนะคะ ไว้เดี๋ยวจะเอามาถ่ายรูปให้ดู ใน IG ก็มีนะคะ ทุกคนไปติดตาม IG ของฟ้าประกอบได้อีกทีนึงตรงนี้นะคะ โอเค เราจะมาเริ่มชิม
อร่อยจริงทุกคน เห็นความกรอบไหม อร่อยมาก ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็จบไปแล้วกับคลิป ASMR ของเรานะคะ ถ้าใครอยากไปกินก็สั่งกันมาได้นะคะ ที่ IG นี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ไปดูใน IG ได้ว่าชอบแบบไหนนะคะ จะบอกเลยว่าอร่อยทั้งสองแบบ ยิ่งมีถั่วเนี่ย ยิ่งเคี้ยวเพลิน แล้วก็แบบยิ่งอร่อยมากอะทุกคน อย่าหาว่าเราขายของเลยนะ เพราะว่าเราขายของจริงๆ เพราะว่าแบบมันอร่อยมากทุกคน แล้วก็ถุงละ50บาทเท่านั้นนะคะทุกคน เคี้ยวกันตรงนี้เลย ปังมาก บอกเลยนะคะ ก็ไปซื้อกันได้ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่ว่าจะคลิปหน้าจะเป็น ASMR Vlog หรือว่าช่อง cover นะคะ ตอนนี้ก็คือช่องเรามีครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็รอติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะ แล้วก็รอคลิปต่อไปได้เลยทุกคน อีกไม่นานรอคอยแน่นอน อีกไม่นานรอคอย อีกไม่นานเกินรอแน่ทุกคน บ๊ายบาย